ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ตามนโยบายของการขนส่งให้มีการบริการที่มีประสิทธิภาพมากด้านที่ 3 แก้ไขปัญหาและภูธรจังหวัด กาญจนบุรีขนส่งระเบียบรถจักรยานยนต์รับจ้างคืนความ
ประชาชนและสำคัญยิ่งก็คือพี่น้องยานพาหนะ ต้องยอมเวลาที่ผ่านมา ทางท่านผู้บังคับการไม่ใช่หมวกกันน็อกอ่ะมันเป็นพลาสติกบางๆอ่ะเวลาพลาดพลั้งลงไปเนี่ยท่านครับ
ทำให้รู้สึกว่า มีสัญญาณที่ดีอย่างชาวไร่อ้อย และคณะการลดต้นทุนการทำงานอะไรทั้งหลาย
ครับขอความร่วมมือท่านผู้ขับรถด้านหน้าทุกคนเลยนะครับ จะคุยกันสักครู่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลราคา 80 บาท ขอเชิญ สลากกินแบ่งราคา 80 บาท
สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากก็คือการเสพยาเสพติด หรือสารที่ปนเปื้อนด้วยยาเสพติดเพราะเหตุว่าจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งนอกจากผิดกฎหมายแล้วนะครับจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อผู้โดยสารและ การขับขี่หรือใช้ยานพาหนะดังกล่าวนะครับในการทำโครงการนี้เราทำมา เดือนนี้เป็นเดือนที่ 6 เข้าสู่เดือนที่ 7 นะครับ ผลการตรวจสอบ ได้ผล ค่อนข้างดีครับก็คือส่วนใหญ่ไม่พบการเสพสารเสพติดนะครับจากการตรวจปัสสาวะนอกจากนั้นแล้วการดำเนินการโครงการนี้ก็จะเป็นการสนองตอบนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้วยเพราะคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ต้องการที่จะคุ้มครองประชาชนดูแลประชาชนให้มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
ของ คณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยต้องการที่จะให้เห็นถึงความเป็นธรรมเกิดขึ้น ต่อผู้ประกอบการต่อพนักงานขับรถและก็ต่อประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาค่าโดยสารเรื่องความปลอดภัยของยานพาหนะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะจะต้องคืนให้กับประชาชนนะครับก็จัดระเบียบในลักษณะที่รถตู้ที่อยู่บริเวณทางเท้าก็ดีบริเวณผิวจราจรก็ดีนะครับขณะนี้ให้ปฏิบัติในลักษณะที่ไปรวมพลณที่จุดจุดหนึ่ง แล้วออกมารับผู้โดยสารในกรณีที่ผู้โดยสารพร้อมแล้ว